เตรียมเก็บกระเป๋าพักร้อน พร้อมออกเดินทางไปกับสองครอบครัวตัวตึง ที่จะทำให้ทริปนี้มีแต่ความฮาป่วน รั่วนำทีมโดยนักแสดงสุดเก๋าโรเบิร์ต เดนิโร แท็กทีมกับตัวพ่อ comedy อเมริกัน sweetheart เซบาสเตียน มานิสเกาโก ในภาพยนตร์ comedy คลายร้อนแห่งปี AboutMyFather ตัวพ่อจะแคร์เพื่อ
My parents are inviting us to the summer place for the big 4th of July weekend.
I can't leave my father.
ทริปหรรษาเกิดขึ้นเมื่อเซบาสเตียนต้องจำใจชวนซาโว คุณพ่ออิตาเลียนหัวโบราณ ไปร่วมพักร้อนที่รีสอร์ทสุดหรูกับแอลลี่ คู่หมั้น หญิงสาวและครอบครัวอเมริกันโลกสวยของเธอ งานนี้จึงเป็นการรวมกันของสองวัฒนธรรมต่างขั้วกำเนิดเป็นวีรกรรมโคตรมั่วของครอบครัวตัวตึง ที่จะทำให้ทุกคนบันเทิงไปกับความสนุกปั่นป่วนม่วนคักคับจอ
Hello.
What are you doing?
Just serenading our pet peacock. I love you.
นำทีมฮาลั่นโดย ยอดนักแสดงระดับตำนานโรเบิร์ต เดนิโร จาก Meet the Parents และ Irishman พร้อมด้วยนักแสดงตลกตัวท็อปเซบาสเตียน มานิสเกาโก ที่ผ่านผลงาน stand-up comedy มามากมาย ทวีคูณความปั่นกับทัพนักแสดงที่จะมาสร้างรอยยิ้มกันอย่างทั่วหน้า ไม่ว่าจะเป็นเลสลี่บิบจาก Iron Man คิมแคทรอลจากซีรีส์ Sex in the City และเดวิดแลชจากซีรีส์ Succession
Oh my God. Oh shit. Sebastian, your suit!
It's Versace. Do you like it? No, you moron! It's not up! Oh.
เมื่อตัวลูกสายเกรียน แท็กทีมตัวพ่อสายปั่น การโคจรมาพบกันของสองครอบครัว จะปังหรือจะป่วนกันแน่ เตรียมครื้นเครงบรรเลงความฮาพร้อมกันใน AboutMyFather ตัวพ่อจะแคร์เพื่อ 1 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์